ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปเที่ยว ดูการทำนานะครับของชาวบ้านสำราญ ช่วงนี้กำลัง เริ่มลงนากันนะครับ เพราะว่าน้ำเพิ่งลดไปนะครับก็ กำลังทำมา เอาเกิดอะไรขึ้น ดูชาวนามาทำนาแต่ว่า เออมาทำอะไรเนี่ย <laughs> เออ คงไม่ได้ทำนามั่งนี่ ทำอะไรนี่มาดูครับมาดูครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ โอ้ มา ตัดโอ้ตัดผือก่อน โอ้ตัดผือก่อนลงนาครับ เพิ่งตัดได้แค่นี้โอ้โหไม่ใช่ ง่ายๆนะ <coughs> กว่าจะตัดผือพื้น ประมาณเท่าไหร่ อ๋อสี่ไร่ สี่ไร่สามงาน อือหือสี่ไร่สามงาน ตัดตั้งกี่วันจะเสร็จ ฮะวันเดียวได้เลยเออลองตัดดู ถ้าได้วันเดียวนี่เก่งนะ ครับ ดูว่าก็จะทำได้ไหมครับวันเดียว อันนี้ <coughs> เจ้าของนากำลังติดเครื่อง <laughs> ติดเครื่อง ติดเครื่องจะลงละจะลงละ ลงละ นั่นแหละ ตัดผือครับ ตัดผือครับนี่ผือ โอ้ยอันตรายเลย ไม่ใช่ถุงเนาะ ตัดผือโอ้โห นี่ครับนี่ตัดผือครับ นี่ นี่เลยครับนี่เลยครับ โอ้โห โอ้ยเสร็จเด้อ คุยว่าจะตัดให้เสร็จวันเดียว <laughs> ยังไหวเหรอ อันนี้ก็ตัด เย็นเมื่อวานนี่ว่างั้นนะครับก็ได้แค่นี้ จากนี้ มันมันมัน เดี๋ยวเช้านี้ก็เริ่มเปิดนี่นะครับ เช้านี้ก็เริ่มเปิด เริ่มไปเลย บึ้มบึ้มไปเลยฮะ <laughs> โอ้นึกว่าดำนาอุตส่าห์รีบมา ตัดผือ <laughs> ตัดผือก่อนนะ ถ้าไม่ตัดผือรถไถจะไม่ลงให้ นะครับ รถไถจะไม่ไม่ยอมลงให้ เลยต้องตัด ตัดผือออกนะครับ ตัดผือออก โอ้ ไม่ง่ายเลยนะครับทำงาน ยอมแพ้เลยนะครับ ตัดผือเลย นะครับอันนี้ งานนี้กำลัง ใช้รถอีแต๊กนะครับอีแต๊ก ไถแต่เขาไม่มีผือนะครับ มีแต่ต้นข้าว ข้าวตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าน้ำมันไม่ลด น้ำก็เพิ่งจะปล่อยมา เพิ่งลดลงหนึ่งสัปดาห์นี่เองนะครับ นี่ ก็เลยเกิดผือนี่นะครับ ถ้า แม่น้ำชีปล่อยให้มันลดลงมันก็ไม่เกิดผือ นะครับก็ทำง่ายขึ้น นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ยากนะครับ ยาก อาจจะเสร็จ ตัดไป สู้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 อ๋อ สู้เลยสู้เลยเออสู้สู้ นี่น่าจะเอาไปทำเสื่อผือเนาะ ผือเดี๋ยวไปทำเสื่อ ปูนอนได้ไหมยา